มาค่ะมื้อนี้ สิพามาเปิดเบิง หน่อไม้ดองที่เฮ็ดไว้ สิเอาอันนี้ใส่นำ นี่ค่ะ หน่อไม้ดอง ขาวๆสวยๆเลย งามบ่ขาวขาวบ่ดำเลยค่ะเนี่ย เฮ็ดแบบว่า หน่อไม้ดองเป็นแผ่นขออนุญาตจับด้วย ขาวมาก สวย เสร็จแล้วอันนี้ เฮาก็สิเอา หน่อไม้อันนี้ ที่เฮาฝานแช่เมื่อวาน แช่น้ำเกลือไว้เฮาก็สิมาใส่นี่ นี่เฮาต้องเนี่ยล้างก่อน อันนี้ดำเพราะว่า แช่บ่ถึงน้ำเนี่ย ได้ค่ะเดี๋ยวไปล้างก่อนเด้อ มาหลังจาก ที่เฮาล้างเสร็จแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้นี่คือเกลือ ล้างเสร็จแล้วเฮาก็เอามาใส่กระปุกอันเก่านี่แหละที่เฮาดองไว้ อันเนี้ยอันนี้เปรี้ยวแล้วเด้กินได้แต่ข่อยสิดองเป็น ดองเป็นปีเนาะเนี่ยขาวแล้วเฮาแช่น้ำไว้มันก็สิขาว ขาวสวยนะ เฮาก็เอามาใส่เนี่ย อุ้ยงามคัก เทใส่เลย เต็มกระปุก นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย เฮาก็ใส่เกลือ เกลือ ใส่เกลือต้องถึงเด้อค่ะ ถ้าไม่ถึงเกลือก็จะเน่า ถ้ามันบ่ถึงเกลือมันก็สิเน่า สิเปื่อย ใช้เกลือเม็ดใหญ่ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว แผ่นสวยๆเลยพูดนี่ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำมาใส่ จัดเรียงให้สวยๆ นี่ค่ะ ใส่ใส่เกลือใส่หยังเรียบร้อย เราก็สิเอา ปกติถ้าเป็นหน่อไม้เส้นเขาก็สิคั่นแม่นบ่ อันนี้มันคั่นบ่ได้เดี๋ยวหน่อไม้มันสิแตก เราก็ซาวเกลือมาจั่งซี้แหละ ซาวเกลือไว้ใส่แบบนี้เลย มีแต่แผ่นสวยๆใหญ่ๆสวยๆเลย กดน้ำไป เป็นตาแกงสมแซ่บนะ เสร็จแล้ว เราก็เอาน้ำใส่เติมไปให้เต็ม เติมน้ำให้ท่วมหน่อไม้เพื่อที่หน่อไม้มันสิได้บ่ดำนะคะ หน่อไม้สิได้บ่ดำ ถ้าผู้ใดใส่น้ำบ่เต็มมันก็จะดำ หน่อไม้เส้นเขาใส่ขวดเนาะ มันก็เลยเป็นแบบน้ำมันก็ท่วมตลอดมันสวย อันนี้ก็คือยามหิวยามใดเราก็เอาเปิดกินได้เลย แต่แล้วแลข่อยก็สิเอาตัวนี้กดไว้ก่อน แบบนี้ กดไว้จังสิ จักหนึ่งอาทิตย์เราค่อยจังสิเอาอันนี้ออก กันไม่ให้มันให้หน่อไม้มัน กันให้หน่อไม้ไม่ดำ ให้มันท่วมน้ำให้มันได้เปรี้ยวกัน เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาเสร็จเรียบร้อย นี่หน่อไม้ข้างล่างนี่ก็ขาว ขาวสวยมากเลย นี่อันนี้ให้เบิ่งตัวนี้ อันนี้เป็นแล้วกินได้แล้ว เห็นไหม สวยมาก ทุกคนเบิ่ง สวยมากเปรี้ยวแล้วเด้อเนี่ย ไม่ดำขาว สวยปะ ใครสนใจหน่อไม้ดอง สั่งได้เด้อ แว่นใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบซ้ำนี้เด้อค่ะ เก็บไว้คืน เรียบร้อย เข้าที่ อืม